สวัสดีจ้า ปิยะนันท์สตอรี่จ้า เมืองสามีสโลจ้า จะชิลไปไหมคะ วันนี้มานั่งชิลจ้า มื้อนี้มาหาย่างเล่น กินข้าวจ้ะ อิ่มแล้ว ก็เลยเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งจ้า พากันย่างเล่น ก็เลยแวะปั๊มน้ำมัน หิว เบิ่งความชิลของเพิ่นเบิ่งเลยพี่น้อง คุณเป็นยังไงคะ
สบายครับ <laughs> อิ่มแล้วครับ
อิ่มแล้วว่าซั่นวะ หนาวก็หนาว ยังหนาวอยู่เด้จ้ะพี่น้อง มันเพิ่นสิว่าเซาหนาวอยู่ พากันย่างเล่นหิวข้าวก็เลยพากันแวะปั๊มกินข้าวแล้วก็พากันนั่งเล่นว่าซั่นน่ะ เอาบ่มีเวียกเฮ็ดติมื้อนี้ คือมานั่งเล่น คิดฮอดบ้านก็มานั่งเล่น ให้มันหายคิดฮอด อันนี้ร้านขายเสื้อผ้า กินข้าวอิ่มแล้วอะ ยังซื้อของมากินอยู่เด้อจ้ะ กินเบิดแล้ว เอ้ย ส่ำนี้ล่ะเนาะจ้าเนาะ บ๊ายบาย จ้า หลังจากพากันย่างเมื่อยแล้ว พากันเข้ามาร์ทบัดนี้พี่น้อง หาซื้อแนวกิน พู้น ถืกใจเพิ่น มาร์ทเกาหลี สิเอาหยังหัวหน้า
โอเคนะ
หึ โคชูจัง
เก็บไปโรงแรมเพิ่น เก็บโรงพยาบาลเพิ่น
ของเมืองป่าหน่อย ปลาอิหยังวะนี่
ซิว ซิว
ปลาซิว ก็คือมาร์ทเขาเข้าไว้แหละพี่น้องเอ้ย สาหร่ายเอาบ่
เดี๋ยวโรยทอด อ๋อ
จักบาท 1,900
ถูกนะ
ไปย่างเบิ่ง แนวอื่น พวน ของมัก เลี้ยงเขาหมอย่างเดียวเลยพุ่น จักบาทอ่ะเธอ จักบาท
2,600
2,600เออเอาขวดเดียวพอแล้ว
ไก่อยู่
มาฮอดเบ้าหยังเด้พุ่น
ไก่ไปทอดกินบ่ไปแกง
เบียร์ กับเหล้า มักหลายขาดบ่ได้ อยู่ในโรงแรมมีน้ำบ่ล่ะจอยน้ำกินน่ะน่าจะมีอยู่มั้งเออมีอยู่ดอก ถามเขาอ่ะ
ยังลงมา
อืม แล้วก็ยังต้องมาซื้อก็ได้ เอาซะมีแล้วเนาะ มาหาซื้อแนวกินแต่พี่น้องซื้อไปให้กิน
ไก่ไปทอด
บ่เอาดอก
อ๋อ มันถูกมันถูก แบบไหนมันถูกวะ
3,000 วอน ใส่กรอกเป็นจั่งใดวะ จอยเอาหมูบ่ เอาหมูบ่ ไอ้ขาหมูนะขาหมู เอาไปเวฟไหมจอย ขาหมูไปเวฟกินได้บ่
เนี่ย
กระเทียม
6,000พุ่นละ
บ่เอาบ่ บ่เอาก็บ่เอา อ๋อบางพี่น้องผัก เขาเนี่ย มึง โอ้ยผักเขาคือสดค่ะแต่ว่าพี่น้องมันมีอันนั้นเป็นความเย็นอายออกถ้วยถ้วยไหม คุณน่ะ ผักเขา อายออกถ้วยถ้วย หลายๆก็สิซื้อจั่งใดพี่น้อง เอาปลาแห้งบ่ เอากิมจิบ่กิมจิไว้กินบ่ของ กิมจิไหม
แม่นเขามีให้บ่อยู่บ่มีเรื่องเชื่อเขาเจ้ามีให้ แต่ว่ามีอยู่เด้
ไปที่เขาว่ามีให้ไปซื้อใส่ดอกขนาด
มีอะไรก็มีโรงแรม
ผักกูด ของกับผักกูดบ่ เบา ส่ำนี่ล่ะเนาะจ้า พามาเบิ่งมาร์ทแป๊บแป๊บหนึ่ง พ่อใหญ่จ่อยอยากเข้ามา บ่แม่นเข้ามาหยังเด้นี่ นี่ โซ่โซ่ ได้นมสองขวด แต่ว่าข้างหลังอะเบียร์ โอ้ย ส่ำนี่ล่ะเนาะจ้า บ๊ายบาย